มาแล้วคำตอบที่ทุกคนรอคอย หลังถูกโยงหนักว่าเป็นดาราอักษรย่อนอหนู ในประเด็นเบี้ยวหนี้เพื่อนร่วมแก๊งกว่า 400 ล้านบาท ล่าสุด นานาไรบีนา ออกมาพูดด้วยตัวเองแล้วผ่านคลิปสั้นใน IG Story ที่เจ้าตัวยอมรับด้วยเสียงสั่นว่า ใช่ค่ะ N คือนานาเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสจับตาอย่างหนัก เพราะก่อนหน้านี้เพื่อนๆ ในแก๊งนางฟ้าทยอยอันฟอลโลว์นานา จนกลายเป็นประเด็นใหญ่บนโซเชียล บางคนสงสัยถึงรอยร้าวในกลุ่ม ขณะที่บางคนมองว่าต้องมีเรื่องใหญ่กว่านั้นเกิดขึ้นแน่นอน ในคลิป นานาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า จากข่าวและกระแสต่างๆ ที่ออกมาตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ N คือนานาเอง ส่วนอักษรย่อตอเต่าไม่เกี่ยวข้องใดๆ ขอให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย นานาไม่สามารถพูดอะไรได้มากณตอนนี้ นานาขอโอกาสในการทำงาน และทำหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อไปค่ะ แม้เธอจะยังไม่อธิบายรายละเอียดใด ๆ ถึงข้อกล่าวหา แต่การออกมายอมรับว่า N คือนานาเองทำให้โลกออนไลน์ประทุอีกครั้ง หลายคนตั้งคำถามว่า บทสรุปทางกฎหมายจะเป็นอย่างไร และอีกประเด็นที่หลายคนจับตา ความสัมพันธ์ของแก๊งนางฟ้าจะเดินหน้าต่อไปแบบไหน หลังมีการอันฟอลโลว์กันเป็นโดมิโน งานนี้ต้องติดตามแบบห้ามกระพริบ เพราะทุกอย่างกำลังเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการกฎหมายเต็มรูปแบบ และทุกคำพูดจากนี้อาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของเรื่องราวทั้งหมด